สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาเบิ่งบรรยากาศเนาะครับแพะกินอาหารตอนเช้าครับผมพบกันกับช่องเกษตรพึ่งตนครับผม มื้อนี้บรรยากาศเช้าๆพี่น้อง มื้อนี้วันที่17เนาะครับเนาะ ร้านตัดหญ้าตัด ปกติแม่มันกินแต่เช้าครับผมมื้อเช้าก็ทำความสะอาด คอกอย่างดีครับผม ลองเบิ่งครับผมอันนี้ก็ พุ่นไก่มันขึ้นมาแล้วเช้าพุ่นไล่ออกเบิด
ได้เขา
โอ้
เขามาเล่นเขาน่ะ
ไก่ก็หลายพี่น้อง ครับผมนี่มุมบรรยากาศ นี่ครับบรรยากาศเนาะ นี่ร้านก็เอา
ลุงเขาอยู่ใส่
ฮะ
เขาใส่
โอ้ยอย่าลุงตัวมากๆก็ได้หรอก
บอกว่าจะกินคนนี้ได้เฮ็ดให้เขาให้
บ่ต้องเฮ็ดดอกนี่ก็ได้ กินถ้วยผมไม่ได้กินตอนเช้ากินนี่เช้า ครับผม อันนี้คอกงัว มันบ่ทันขึ้นบ่เอี้ยนี่
แต่ว่าเมือกไหลเมื่อวาน
อีปานน่ะ
อยู่เรื่อย
เขาว่าสิมาเบิ่ง19แม่นบ่
กะว่าพุ่นละ แต่ว่าเมือกไหล เมือกขาวๆไหลใสๆ
อีน้อยสงสัยจะมีลูกแล้วลุงว่านะมัน
ติดแล้ว
ติดแล้วบ่จับบ่หยังเลยเอ้ยบ่ขึ้นบ่หยังเลยจับได้
ติดแล้ว เพราะว่าซี่ข้างนั้นน่ะมันจะเป็นร่องแล้วนะเป็นร่องคือจังอีเฒ่านี่
ว่าจะปืน
สิมีลูกแล้วน้อยซี่ข้างเป็นร่องแล้ว
เอามันมาได้
อีเฒ่าย่างสิบ่ไหวแล้วตกเด้
มันบ่ไหวแล้ว นี่ครับบรรยากาศเนาะเดี๋ยวให้เบิ่งแพะก่อน ตัวนี้มึน ตัวนี้มึนนี่กำลังกิน สุมไฟพี่น้องสุมไฟออกเพราะว่า กลางไม้กิ่งไม้เขาสุมออกให้มันเบิดมันแปลนครับผมฝนมันตก อากาศฝนเห็นได้ข่าวว่าฝนสิมาอีก 2-3 มื้อนี่ครับผมเลยฟ้าวสุมมันให้มันไหม้มันเบิดครับผม เพราะว่าถ้าบ่สุมเดี๋ยวจะฝนตกมานี่ก็แย่ครับผม อากาศมันก็บ่ดี ครับผม กำลังกินอาหารมันตอนเช้าๆเบิ่งบรรยากาศดู
ปืนมันหัวมันประกาศ
แถวไหนมีกฐินบ่เฒ่า
อะ
แถวไหนมีกฐินบ่
กะพอมีอยู่แต่ว่ากับบ่ได้มีหลาย
เดี๋ยวเอามีดใส่รถไปพร้อม หาได้ไป
บ่ทามีหลายหรอก
หาได้ตัด หลายบ่หลายก็ใส่พร้อมหามันได้
เพราะว่าของซ้ายก็เลี้ยงหลายตัว
บ่
ของซ้ายเลี้ยงหลายของซ้ายไต่เขาว่ามี100ตัว ว่าจะเข้าไปเบิ่งอยู่ บ่มีเวลาไปเบิ่ง
เอาบ่แม่น ของเกลือเขามีตัว
ของเกลือมีทางโรงเรียน คอกเดียว
ครับผมกำลังหาเลาะเบิ่งแพะอยู่พี่น้องหาเลาะไปหาเลาะถ่ายคลิป หาเลาะถ่ายคลิปแพะเพราะว่าสิถ่ายให้ลงให้พี่น้องเบิ่งครับผมว่าให้มาศึกษาว่าการเลี้ยงแพะเป็นจั่งใดเนาะครับ ไปหาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่าหากพี่น้องสนใจจะเลี้ยงแพะก็เข้ามาเบิ่งในคลิปในช่องของเกษตรพึ่งตนครับผมก็ กดไลก์กดแชร์ฝาก เป็นกำลังใจกันนะครับเนาะ นี่กำลังสิหลานกำลังสิปล่อยงัวออกไปครับผมออกไปเบิ่งครับผม ออกไปเลี้ยง ข้างนอกครับผม นี่ก็มาเบิ่งแพะกินนี่อาหารนี่ นี่พี่น้องเอ้ยยังหลายเห็นบ่ ครับมื้อนี้วันหยุดพี่น้อง วันหยุดก็เลย ว่าสิพาไปเลาะหาถ่ายคลิปอยู่ฟาร์มตามฟาร์มเข้าไปเรื่อยเนาะครับเนาะเดี๋ยวก็สิลงให้พี่น้องเบิ่งครับผม ตัวผู้ก็กินข้างบน กินแล้วมันก็ขึ้นไปนอนพี่น้อง กินแล้วก็ขึ้นไปนอนนอนข้างบน เอางัวออกไปปล่อยแต่เช้าครับผม ไป กำลัง เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง นี่ก็เบิ่งพวก ครับผมเบิ่งฟาร์มว่าเป็นจั่งใดแหน่ครับผม กำลังกินกระทิงกันอยู่นี่เต็ม พวกกฐินนี่พวกนี้พี่น้องมาเบิ่งนี่ครับผมอันนี้มันก็เพิ่นสิกิน กาบมันนี่ก็สิลูกกินเบิดเลยพี่น้องเห็นบ่พวกกาบพวกหยังนี่กินเบิดเลยครับผม ลูดกินแป้นเบิดเลยครับผม ครับนี่บรรยากาศเนาะ กำลังพากันกินแซ่บๆ อันนี้ก็เมื่อคืนก็สมกองห้าพี่น้องสมกองห้าเมื่อคืนนี่โอ้ ย่านฝนเข้ามาเพราะว่าฝนสิเข้าอันนี้ก็เป็น คอกไก่พี่น้อง ร้านเลี้ยงไก่อันนี้ก็เป็นคอกไก่เอา คอกไก่คอกเป็ด เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งทั้งพี่ ครับผม ท่านนี้ก็ เก็บความสะอาดเรียบร้อยไปแล้วครับผมนี่เก็บไปแล้ว เวลาเนี่ยครับตามมาจะมาไว้ตรงนี้ครับผมไว้นี่ อันนี้ก็เป็นคอกอีกคอกหนึ่งครับผม อันนี้เป็นคอกหนึ่งครับผม อันนั้นไว้สำหรับ แพะที่มันออกลูกเนาะครับเป็นคอกแพะออกลูกเอาไว้ฟังผมครับผมต้องเอาไว้แยกกันพี่น้อง ถ้าไว้นำกันแล้วมันย่านแพะตัวอื่นมันมา ชนลูกมันเนาะครับเนาะ เราต้องไว้ฟังผลครับผมสำหรับแพะออกลูกครับผม เอาไว้ฟังผล แล้วก็ ฝั่งเหนือก็เป็นคอกน้ำฝั่งก็เป็นป่าข้าวโพด ประมาณนี้ครับผม ข้างล่างผมก็เป็นปลูกหญ้าไว้อยู่ ไปเป็นอีกคอกหนึ่งครับผมอีกคอกหนึ่ง อันนี้คอกหนึ่ง แพะมีประมาณ2คอกพี่น้อง คอกหนึ่ง อันนี้คอกหนึ่งอยู่ข้างนี้ ท่านี้ก็จะเป็นคอกไก่คอกไก่คอกเป็ด ร้านเลี้ยงเอากระเป็ดเอาไก่ไม่เลี้ยงไว้ครับผม คอกไก่คอกเป็ด ทั้งนี้ เป็น ครับ การมาเบิ่งบรรยากาศครับผมมันกินกฐิน ครับผมกำลังกินกฐินกันอยู่ การเลี้ยงแพะมันก็มีหลายอย่างครับพี่น้องมันก็มีแบบว่า เลี้ยงแบบ ธรรมชาติให้มันกินกฐินเนาะถ้ากินพวกกฐินนี่มันก็โอเคอยู่ครับผม ถ้าเรากินหัวอาหารหลายพี่น้องเวลาฟาร์มอื่นซื้อไปมันก็ลำบากเนาะครับเนาะ ลำบากเพราะว่าหยังเพราะว่า มันต้องไปหาซื้ออาหารให้มันกินนะครับพอซื้ออาหารให้มันกินแล้วมันก็เปลืองเนาะครับเนาะมันก็เพิ่มต้นทุนขึ้นไปนะครับมันก็เพิ่มต้นทุนขึ้นปกติเวลาเราขายเราสิบ่ได้กำไรเด้พี่น้องได้อยู่แต่ว่า ก็ได้น้อยครับผม เพราะว่ามันกินแต่หัวอาหารเนาะครับเนาะ ถ้าเราให้มันกินกฐินนี่พี่น้องเราฟาร์มใดซื้อไปนี่ก็ บ่เป็นหยังพี่น้องเพราะว่ามันก็กินธรรมชาติอยู่แล้วเนาะมันก็ประหยัดต้นทุนเพราะกฐินเราก็บ่ได้ไป หา ซื้อเนาะครับเนาะเราก็ตัดเอาข้างทางเลยครับผมมันก็ดีอยู่ครับผม นี่ล่ะคือว่าการเลี้ยงแพะคือว่าบางคนเขาก็เลี้ยงแบบเขามีทุนหลายเขาก็เลี้ยงหลายนะครับผมเขาก็บำรุงหลาย แต่สำหรับเราเลี้ยงแบบธรรมชาติแล้วข้อดีข้อเสียก็ต่างกันครับผมข้อดีคือว่าถ้าเลี้ยงธรรมชาติคือว่า ถ้าเกษตรกรหรือว่าพี่น้องซื้อไปนี่ก็ สิบ่เปลืองค่าต้นทุนเนาะครับเนาะก็สิตัดกฐินให้มันกินก็บ่แพงก็บ่ได้เสียค่าใช้จ่ายเนาะครับเนาะ ถ้าพี่น้องซื้อไปแบบคนที่ว่าเขามีต้นทุนเขาเลี้ยงแบบมาตรฐานคือจั่งเขามีหัวอาหารเนาะครับ เพราะว่าเขามีหัวอาหารให้พี่น้องให้แพะกินแล้วบัดคราวนี้เวลาพี่น้องซื้อไปคราวนี้แพะมันก็สิ ถ้าเราซื้อไปหาปึ๊บไปฟาร์มเราปึ๊บคราวนี้เราให้มันกินกฐินมันก็สิบ่ค่อยกินครับผมมันก็สิเลือกกินครับผม กว่ามันสิปรับตัวได้ก็ประมาณ4-5มื้ออะครับผม4-5มื้อแพะมันก็จ่อยแล้วครับผมแพะมันก็จ่อยนะครับเนาะ พี่น้องลองสังเกตว่าถ้าแพะที่เขาขุนขายน่ะครับพี่น้อง ขุนขายเขาสั่งเป็นโลน่ะ เบิ่งเอาขุนขายเขาสั่งเป็นโลน่ะมันสิอ้วนครับผมอ้วนเพราะว่าหยังเขาให้มันกินแต่หัวอาหารครับผม พอเขาให้กินแต่หัวอาหารแล้วคราวนี้ คนอื่นคือว่าเขาซื้อพี่น้องเกษตรกร ซื้อมาเลี้ยง มันก็ทำให้แพะมันจ่อยเพราะว่ามันต้องปรับสภาพร่างกายมันก่อนนะครับเนาะ ก็แต่ว่ามัน ก็บ่เป็นหยังครับผมเพราะว่ามันก็ดีอยู่เพราะว่าเขาขายแบบนั้นก็มันก็ดีอยู่มันก็ราคาก็บ่แพงเนาะครับเนาะแต่ว่ามาเปรียบเทียบกันแล้วมันก็มีข้อดีข้อเสียครับพี่น้องครับผมก็พี่น้องก็ศึกษาก็ หาซื้อเอาว่าหม้องใดมันดีฟาร์มใดที่เขาเลี้ยงแบบธรรมชาติก็ซื้อเอาว่า มันก็ ประหยัดอาหารเนาะครับเนาะสำหรับคนที่บ่มีต้นทุนนะครับเนาะสำหรับคนมีต้นทุนก็บ่ว่ากันครับผมก็เพิ่นก็เลือกซื้อเอาได้จั่งใดสำหรับคนมีเงินว่าซื้อหัวอาหารก็บ่ว่ากันเนาะครับเนาะเราก็บ่เปรียบเทียบให้ พี่น้องเกษตรกรหลายหลายกลุ่มหลาย นี่เบิ่งซื่อๆครับผมเนาะบางคนก็ชอบบางคนก็บ่ชอบก็แล้วแต่นะครับเนาะก็เว้าให้เป็น กลางๆไว้เนาะครับเนาะ นี่บักผู้ครับผมผู้ บักผู้มันก็ บักผู้อันนี้พ่อพันธุ์ครับผมนี่ พ่อพันธุ์เนาะครับผมเอ๊ะตัวดำมันขึ้นข้างบนเลยตัวดำ มาขึ้นข้างบนเลย มันก็พากันแย่งกันจั่งซี้แหละพี่น้อง แป๊บเดียวก็สิเบิดแล้วเดะนี่ <laughs> อืม อืม ครับผม นี่ครับ ค่อยเบิ่งครับผม แต่ว่าแพะตัวนี้มันบ่ค่อยสบายบ่พี่น้องเบิ่งก่อนนะมันนอนอยู่นี่มันบ่กินเขา แพะส่วนมากถ้าหน้าฝนสิเป็นหวัดพี่น้องเป็นหวัดหลาย ช่วงหน้าฝนมันสิเป็นหวัด ครับผม บ่สบายสิออกลูกบ่นอนนี่เป็นหยังฮะ มันน่าจะบ่สบายพี่น้องตัวนี้นะผมว่านะ ถ้ามีให้มันกินมันกินทั้งมื้อแหละพี่น้อง ตัวได้กินอิ่มแล้วก็ขึ้นไปนอนครับผม ถ้ากินอิ่มแล้วมันก็ขึ้นไปนอน นะครับ ตามธรรมชาติของมันเนาะครับพี่น้อง แต่ว่าถ้ามันตกลงมาแล้วมันก็สิบ่กินนี่พี่น้องนี่ สังเกตได้นี่ ถ้ามันลงมามันเหยียบมันก็สิบ่กินนี่มึงเบิ่งตัวนี้ พากันลงมานี่เหยียบถ้ามันเจ็บมันเหยียบมันสิบ่กินต้องเก็บขึ้นข้างบนมัน เอาไปข้างบนถ้าไปข้างบนมันก็ดีอยู่ ข้างใต้ข้างล่างมันตกลงมามันสิบ่ค่อยกินกันโอ้ย พี่น้อง เบิ่งไปเรื่อยๆครับผมเพลินๆเนาะ เบิ่งไปเรื่อยๆเพลินๆไปเรื่อยครับผม เบิ่งไปเรื่อยๆเพลินๆมาดิ ไปแล้วไอ้ตัวน้อยขึ้นไปแล้ว <laughs> ตัวน้อยแล่นขึ้นไปพุ่นแล้วพุ่น พุ่น ลงมานี่ ลงมานี่เร็ว ขึ้นไปยังนู่น ตัวเล็กมานี่เร็วมา มาเร็ว น่าจะอิ่มแล้วพี่น้องแต่น้อยน่าจะอิ่มแล้วอยู่ข้างบน ที่ตัวน้ำมึนขึ้นไปกินห้องข้างบนพุ่นตัวนั้น ทุกครั้งเลยพี่น้องตัวนั้นกินข้างบนเลยมันมากินข้างบนตัวนั้น เฮ็ดห่านเราต้องเฮ็ดจั่งซี้พี่น้องเฮ็ดห่านให้มันกินเนาะเอากระถินวางลงครับผม แต่ว่าผมว่าเฮ็ดห่านสิมันก็ ดีช่วงเวลาน้ำหน้าแล้งพี่น้อง ถ้าหน้าฝนมาแล้วมันเละครับผมนี่เห็นบ่พี่น้องสังเกตนี่เละไปเลยนี่บักคันนี้ เวลามันเละแล้วแพะมันบ่อยากลงมาครับผมนี่เพราะว่าแพะนี่มันมักสะอาดตัวครับผมมันบ่อยากลงมาครับถ้ามันเละจั่งซี้นะ เห็นบางที่เขา เฮ็ดคอกจั่งซี้แหละพี่น้อง เขาเฮ็ดคอกจั่งซี้แหละ แต่ว่าครึ่งหนึ่งนั่นเขาก็ เฮ็ดมันแม่นหม้องให้แพะขึ้นนอนอยู่หม้องนี้เขาก็เอาอาหารมาเอาพวกกฐินมาใส่เนาะเวลาฝนตกมาจะบ่เปียกครับผม เวลานี้มันสิกินเบิดมื้อยังค่ำผมเห็นคอกนึงอีกบางคอกเฮ็ดจั่งซั้นครับผมผมว่าเฮ็ดจั่งซั้นมันก็ดีครับผม เพราะว่าเราบ่ต้องให้มันลงมาข้างล่างครับผมเพราะว่าลงมาข้างล่างแล้วเวลาหน้าฝนมานี่มันก็ บ่อยากลงมาเพราะมันเปียกครับผมนั่นแหละ เวลาหน้าฝนมามันเปียกแล้วบัดนี้เราให้อาหารบ่ได้เราต้องเอาไปแหย่ไงพี่น้อง เราต้องเอาอาหารมาไว้ข้างบนจั่งซี้ นี่ครับผมเนี่ย เอากฐินมาไว้ข้างบนจั่งซี้ครับผมเอามาไว้ข้างบนจั่งซี้ครับบัดนี้ พี่น้องเห็นบ่เนี่ยเห็นบ่ เรากฐินมาไว้ข้างบนนี่เวลาเราเก็บกะเวลาเราจะเอาแพะขึ้นเราต้องมาเก็บกฐินอีกครับนี่เก็บกากกิ่งอีกครับผมเห็นบ่ นี่ครับผม นี่ว่าถ้าพี่น้อง สิเฮ็ดคอกเนาะก็เฮ็ดคือจั่งผมว่าล่ะครับผมครึ่งหนึ่งนั่นเราก็เฮ็ดให้มันขึ้นไปนอนอีกครึ่งหนึ่งเราก็เอาไว้พวกกฐินเนาะครับเนาะเพราะว่าไว้จั่งซี้ปุ๊บหน้าฝนก็อยู่ได้หน้าแล้งมันก็อยู่ได้ครับผมเพราะว่ามันจะแล่นย่างอ้อมอยู่ในคอกนี่ฝนก็บ่เปียกครับผมถ้าอย่างสังเกตเราเอามาไว้จั่งซี้ครับผม ไปไว้จั่งซี้ครับผมเอาไว้ข้างนอกจั่งซี้ครับผม อันนี้มันไว้สำหรับหน้าแล้งครับผมถ้าหน้าฝนมาแล้วบ่ครับผมเปียกเบิดเลยบ่นี่เละเบิดครับบ่ เพราะมันเละแล้วส่วนมากแพะมันสิบ่ออกมากินครับผมมันสิบ่ออกมากินแล้วมันก็ อีกอย่างหนึ่งทำให้แพะเป็นหวัดง่ายเนาะครับเนาะ แพะมันเป็นหวัดง่ายถ้ามันมาจั่งซี้ครับผมเพราะว่าก็แพะนี่ค่อนข้างจะดูแลครับผม มันสิเป็นหวัดง่ายถ้าวางจั่งซี้ครับผมถ้าไว้เฮ็ดคือจั่งผมว่านั่นสบายครับผม เพราะว่ามันกินแล้วเราก็จั่งเก็บก้างกฐินออกผมว่ามันก็ดีเพราะว่าผมบ่ได้กินเบิดมื้อยังค่ำครับผมพู้นแพะน้อยไปหากิน ต้นกล้วยแพะน้อย ไอ้ตัวเล็กมึงกินหยังต้นกล้วยนี่ฮะ มานี่มึงไปกินหยังต้นกล้วยหือ มานี่มา พากันมานี่เร็ว ไป <laughs> เอ๊ ไอ้ห่าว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 คนดองดองดอง ห่าวกัน ห่าวกันถึง อ้อยอ้อยต้นอ้อยอ่ะ ต้นอ้อย ให้หลานเอาอ้อยไปให้หนูเพราะว่าตัดอ้อยไว้ ตัดอ้อยไปให้หนู ออกมานี่ออกมากินนี่แล้วมา ผม กคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะ ไอ้ตัวนั้นตั้งแต่มันอิ่มแล้วพุ่นทุกคนครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าสิถ่ายให้เบิ่งใหม่เนาะพี่น้องเนาะก็ขอบคุณครับผมครับกดติดตามนะครับเนาะก็มีสมาชิกหลายคนเนาะให้กำลังใจเนาะครับเนาะ ก็เป็นมือใหม่บางครั้ง บางสมาชิกบางครั้งก็เป็นมือใหม่เนาะครับเนาะก็มาศึกษานี่ได้ครับผมมาศึกษานี่ได้ให้กำลังใจกันนะครับเนาะต่างคนต่าง บ่มีความรู้คือกันเนาะครับเนาะบางคนมีความรู้ก็มาแชร์ให้กันฟังเนาะครับเนาะเพื่อจะได้เป็น เอาไปเรียนรู้หรือเอาไปใช้ปฏิบัติต่อตามฟาร์มของท่านเนาะครับเนาะ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับผม